สำหรับสาวไทยในยุโรปที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักตัว อายุเยอะลดยากดื้อยาพุงหนาขาเบียด วันนี้มะลิมีตัวช่วยดีๆ มาแนะนำค่ะ นี่เลยค่ะ VS ค่ะ VS เป็นสินค้านำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ถูกคิดค้นและทดลองโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระดับโลก ตัวนี้เขาจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไลโปโซม ซึ่งร่างกายสามารถดูดซึมได้ถึง 98%นั่นหมายความว่าเราจะลดน้ำหนักได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ
เขากระบวนการของเขาอะค่ะเขาจะดึงเอาไขมันที่สะสมตามต้นแขนต้นขาหน้าท้องอะค่ะออกมาเผาผลาญได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้การลดน้ำหนักอะค่ะมันเป็นไปได้อย่างง่ายเลยนะคะ สัปดาห์แรกนะคะ สัดส่วนจะลงก่อนค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะน้ำหนักจะค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆลงนะคะ อย่างมะยมเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะ แล้วก็ต้นขาใหญ่พุงหน้าท้องอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากๆนะคะ ก็เมื่อก่อน 57 กิโลกรัมนะคะ ทาน VS ไป 2 กล่องค่ะ ลดเหลือ 49 กิโลกรัมนะคะ ก็ลดไปถึง 8 กิโลกรัมเลยนะคะ ก็ถือว่าคือลดได้เยอะมากๆ ก็ถือว่าประทับใจสุดๆนะ
แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนะคะ จะเป็นเซ็ต2กล่องนะคะ ลดประมาณ 5-7 กิโลเลยนะคะ แถมอันนี้นะคะเลือกได้ว่าจะเอากาแฟหรือว่าเป็นไฟเบอร์นะคะ แล้วก็จะมีเซ็ต3กล่องนะคะสำหรับคนที่อยากลด 10 กิโลนะคะ เซตนี้ขายดีมากค่ะ แถมของแถมกี่ชิ้นคะโมเม
2 ชิ้นเลยค่ะ
2 ชิ้นค่ะจะเป็น 2 ชิ้นแบบนี้หรือว่าอันนี้ 2 ชิ้น อันนี้ 2 ชิ้นก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ
ได้
แล้วก็อีกเซตหนึ่งนะคะ เซตนี้ค่ะ เซต4กล่อง
นี่ค่ะเมทานเซตนี้เลย
เซตนี้ ใช่ เซตนี้จะเป็นเซตขายดีสำหรับคนที่อยากลดประมาณ 15 กิโลเนาะนะคะก็ทานเซตนี้ได้เลย
ใช่
แถมของแถมกี่ชิ้นคะ
3 ชิ้นค่ะนะคะได้เลือกได้เหมือนเดิมนะคะ
3 ชิ้นนะคะ
จะเป็นกาแฟ2ไฟเบอร์1หรือไฟเบอร์2กาแฟ1ก็ได้ค่ะ
ก็แล้วแต่นะคะ